สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำการติดตั้งเครื่องซักผ้า SAMSUNG นะครับ รุ่น 9 กิโล ก่อนอื่นก็จะต้องทำการปิดก๊อกน้ำที่ด้านนอกบ้านก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเดินก๊อกน้ำเพิ่ม1จุดนะครับ เพื่อสำหรับต่อเข้ากับสายวาล์วน้ำเข้าของ เครื่องซักผ้านะ อันนี้ก็คือที่ตัดท่อนะครับ ตัดได้4หุน 6หุน ราคาอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทครับ การใช้งานก็จะทำให้สะดวกขึ้นมากนะครับ ราคาก็ไม่แพง จากนั้นเราจะต้องตัดนะครับ เพื่อจะเพิ่ม ต่อท่อออกมานะครับ เป็นท่อ4หุนนะครับ เพื่อเราจะต้องทำก๊อกน้ำขึ้นมานะครับ เพิ่ม1จุด แต่ปรากฏว่าไม่ออกนะครับน็อตเป็นสนิมหมดแล้ว ดังนั้นผมจะตัดแคมออกเลยนะครับ จะตัดแคมออกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการยึดแคมใหม่ครับ จากนั้นก็จะเรียบร้อยงัดออกมาครับ ปรากฏว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ เราจะต้อง ตัดออกอีกจุดนึงนะครับ ตัดแคมนะครับ เนื่องจากน็อต มันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ต่อนะครับ จากจุดนี้มา ใช้3ทางแยกออกมานะครับ เพื่อเพิ่มอีก1จุดนะครับ แล้วก็ไหลลงมานะครับ ตามคำสั่งของเจ้าของบ้านนะอันนี้เป็นบ้านเช่านะครับ ดังนั้นเขาจะไม่ให้เจาะประตูนะครับ เนื่องจากห้องน้ำนี้จะไม่มีการปิดประตูนะครับ จะเปิดไว้ 24 ชั่วโมง ดังนั้นก็จะติดก๊อกน้ำไว้ในห้องน้ำนี่เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการเวลาออกเจ้าของบ้านถ้ามาสำรวจนี่อาจจะถูกหักเงินค่ามัดจำนะครับ เนื่องจากไปเจาะทะลุกำแพงทะลุห้องน้ำของเขานะครับ ผมจะต่อเพิ่มจากจุดนี้ออกมานะครับ โดยใช้3ทางครับ ใช้ท่อ3ทางนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดออกมา เสร็จแล้วก็ต้องใช้มีดขูดด้วยนะครับ เนื่องจากมันมีสีอยู่ ถ้าปล่อยไว้มีสีแล้วเราใส่เข้าไปเลยเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการรั่วนะครับ น้ำอาจจะรั่วออกมาได้นะครับ ดังนั้นมันจะต้องขูดทำความสะอาดให้เรียบร้อย มิฉะนั้นเราจะต้องมาทำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามันรั่ว อันนี้เจ้าของบ้านก็จะมาสั่งแล้วนะว่าจะทำแบบนี้แบบนี้หลังจากขูดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะ อันนี้ก็คือกาวท่อน้ำไทย กาวนี้จะแห้งด้วยเร็วมากนะครับ ไม่ถึง1นาทีก็จะแห้งแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการวางแผนก่อนว่าจะใส่อย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะแห้งเร็วมากครับ ไม่ถึง1นาทีมันก็จะแห้งแล้ว เวลาทำให้ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่แรงมากนะครับ ทำอันตรายต่อปอดของเรา จากนั้นก็เมื่อทาเสร็จแล้วก็ต้องหมุนเข้าไปครับ การหมุนจะทำให้กาวไปทั่วนะครับ และลงได้ลึก จะทำให้มันไม่รั่วเห็นไหมครับ เวลาเราต่อเข้าไปครับ เราจะต้องลงให้ได้ฉากกันอย่างนี้นะครับ ท่อ3ทางจะต้องลงมา แล้วก็จะต้องลง ตรงบ่อน้ำได้นะครับ เวลาทากาวนะครับ อย่าให้กาวกลายเป็นใยแมงมุมนะครับ เพราะว่าถ้ากาวเนี่ย เวลาใส่เนี่ยต้องใส่บางๆนะครับ ถ้าหากว่าเป็นก้อนใหญ่ๆ เกิดมันตกลงไปกลายเป็นใยแมงมุมนะครับ มันจะทำให้รูมันเหลือนิดเดียว ดังนั้นน้ำจะไม่ไหลนะครับ จะต้องรื้อมาทำใหม่ยุ่ง ฉะนั้นเราจะต้องระวังอย่าให้กาวไปอุดรูนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเราใส่น้ำยามากเกินไป มันอาจจะกลายเป็น เหมือนใยแมงมุมนะครับ ไปอุดรูไว้ทำให้น้ำไหลไม่สะดวกครับ ให้หมุนเข้าไปครับ หมุนซ้าย หมุนฝา หมุนไป หมุนกลับไปกลับมาก็ได้ครับ มันจะได้เข้าได้ลึกแล้วก็กาวจะได้ทั่วนะครับ จากนั้นก็เช็ด มือนะครับ เวลาทำเสร็จ จากนั้นก็ทำการวัดนะครับ แล้วก็ทำการตัด จากนั้นก็ทากาวให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็ อันนี้ก็เป็นข้องอนะครับ หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะแน่นแล้วก็ลึก จะทำให้น้ำไม่รั่วออกมานะครับ สังเกตว่ามันจะติดแน่นมากนะครับ ติดแน่นเร็ว ไม่ถึง1นาทีนะครับ แป๊บเดียวเอง หลังจากทาเสร็จก็จะต้องหมุนเข้าไปครับ หมุนกลับไปกลับมาก็ได้นะครับ ในกรณีที่ มันหมุนรอบไม่ได้ ให้หมุนนะครับ เพื่อให้กาวมันไปทั่วนะครับ จะได้ไม่รั่ว และอีกอย่างหนึ่งเข้าได้ลึก ข้องอแล้วก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ท่อ4 หุนมาต่อ โดยการระยะแล้วก็ทำการตัด แล้วแต่เราจะต้องง้างออกมานะครับ จากนั้นทาให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็ทำการหมุนเข้าไปครับ ลึกแล้วก็แน่น อันนี้เป็นข้องอแบบเกลียวมีเกลียวในครับข้องอเกลียวในครับ ข้องอแบบมีเกลียวในนะครับจากนั้นก็ทำการหมุนเข้าไปครับ จะต้อง รวดเร็วนะครับเพราะมันแห้งไวมากครับ อันนี้ก็คือแคมที่จะยึดไม่ให้มันตก กาวเมื่อใช้เสร็จก็จะต้องรีบปิดนะครับ ใช้เสร็จก็ปิดซะเดี๋ยวมันจะแข็ง อันนี้ก็คือเทปพันท่อเทปพันก๊อก
ก๊อกแบบนี้
อันนี้คือก๊อกนะครับแต่จะเป็นก๊อกที่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มี
ไม่ต้องใช้ขนาดนี้นะครับ
ปลายที่ยาวนะครับซึ่งราคาจะแพงมากเปลืองความจะมันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุครับให้เอาหัวสั้นๆนี้ก็พอครับก๊อกสันว่าก็จะมี
ผมก็ได้ ใช้ก็ได้นะ
ใหญ่กับเล็กนะครับให้ใช้อย่างเล็กก็พอนะครับแล้วก็อย่าใช้ไอ้ที่ว่ามันมีปลายยาวๆอย่างนี้ครับเพราะราคามันจะสูงสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุใช้สั้นๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ ในอย่างหนึ่งใหญ่ก็เกะกะนะครับสำหรับจะทำเป็นสายน้ำเข้า เป็นก๊อกสายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้า ถ้าใหญ่มันก็จะเกะกะไปอีก หนึ่งสิ้นเปลืองสองเกะกะ ให้ใช้อย่างเล็กนะครับ ส่วนว่าก็จะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กให้ใช้อย่างตัวเล็กครับราคาก็จะถูกกว่ากันเยอะ ให้ทำ เป็นแบนๆนะครับแล้วก็พันไป10รอบนะครับ นับไป10รอบนะครับให้ทำแบนๆนะครับ หลังจากพันครบ10รอบก็ทำเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มาหมุนอยู่บริเวณ ฐานของก๊อกนะครับ ตรงส่วนที่จะไปสัมผัสกับท่อสีฟ้านะครับ เนื่องจากเนี่ยทำเป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ พันอยู่รอบให้ชิดกับฐานเลยนะครับ ตรงส่วนบริเวณที่จะเป็นหน้าสัมผัสเวลาเราไปหมุนกับท่อสีฟ้านะครับ เวลาหมุนใส่ท่อสีฟ้า ทำเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้หมุนประมาณ10รอบ ทำเพื่ออะไรครับเพื่อว่าจากนั้นเราก็ทำการให้แบนครับ หลังจากครบ10รอบก็เราก็ทำเป็นแบนพันไปอีก5รอบก็พอครับหรือจะพัน10 รอบก็ได้
เพื่ออะไรเพื่อว่ามัน ไม่
พันคุมไว้ทีหนึ่งระหว่างตรงฐานนี่นะครับ
ตรงเกลียว เดี๋ยวติดตรงนี้เป็นยาว
กับที่เราทำเส้นเล็กๆ เพื่ออะไรครับเพื่อว่าเวลาเราหมุน ก็เข้าไปนะครับเกลียวมันจะไม่พอดีนะครับดังนั้น
เราก็ผิดว่ะ
บางครั้ง ปลายก๊อกเนี่ยอาจจะชี้ฟ้าครับ หรือเอียงไปเอียงมานะครับ ซึ่งจะ ใช้งานไม่สะดวกนะครับแล้วก็ดูไม่สวยงามนะครับใช้งานลำบากนะครับดังนั้นการพันแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถปรับระยะให้ ปลายก๊อกนะครับลงมาสู่พื้นได้นั่นเองครับ
ไม่ได้แล้ว
แต่ปรากฏว่ามันติดขาครับ
ไม่ได้ติด
ติดที่เปิดปิดไปนิดนึงนะครับ
นะครับ ติดก็ต้องต่อตรง
อย่างที่บอกนะครับใช้ตัวเล็กดีกว่า ให้ใช้ข้อต่อตรงนะครับให้ใช้ ท่อต่อตรงนะครับ4หุน ในการ ปรับระยะนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดพลาด จากนั้นก็ตัดนะครับประมาณกึ่งกลาง เสร็จแล้วก็ใส่ท่อ ตรงท่อต่อตรงลงไปก่อนครับ
ตรงนี้อย่าให้มีกาวไว้นะ
อย่าให้อุดรูนะครับกาวอย่าให้อุดรูให้เคลียร์ออกจากนั้นก็หมุนเข้าไปอย่างนี้
ทำให้มัน
จะทำให้ลึกและแน่นไม่มีการรั่ว จากนั้นก็กะระยะและตัด ส่วนเกินออกครับ จากนั้นก็หมุนเข้าไปครับ แล้วก็ให้ข้องอแบบมีเกลียวออกมาในลักษณะนี้นะครับจากนั้นก็ทำการใส่ก๊อกเข้าไป สังเกตว่าหมุนไปนิดเดียวก็จะเริ่มหนึบนะครับเนื่องจากที่เราพันไว้ นี่คือสาเหตุที่เราต้องพันไว้แบบนั้นนะครับเนื่องจากว่า เกลียวมันจะไม่พอดีนะครับ ทำให้เราสามารถหมุนปรับแต่งได้ โดยเอาปลายท่อนะครับลงมาอย่างนี้แหละครับจากนั้นก็ใช้ปากกาเมจิหรือดินสอหรือปากกาก็ได้นะครับ ทำการ mark clamp ไว้นะครับ
แคมป์นะ
เพื่อทำการ
แคมป์ใส่ แล้วทำการจุดเข้าไป
เจาะนะครับ เจาะปูน
จุด
โดยใช้สว่าน
4จุด
ตรงนี้ด้วยนะครับ แคมที่เราตัดออกในตอนแรกอีก2จุดเราก็จะต้อง
ดอก 6.5ฟุกเบอร์ 7
ยิงไปด้วยอันนี้ก็คือดอกสว่าน 6.5 มิลนะครับ ใช้กับพุก 7 มิลพอดีเลยครับ เนื่องจากการเจาะจะทำให้มันขยายรูนิดอีกนิดหน่อยนะครับดังนั้นใช้พุกเบอร์ 7ก็จะเป๊ะ ใช้ดอกสว่าน 6.5 มิล พุก 7 มิลครับ มันเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับเบอร์นี้ เจาะรูไป ทั้งหมด3แคมนะครับ อันนี้ก็คือพุกนะครับเบอร์ 7 ก็จะต้องใช้ค้อนนะครับตอกลงไป จากนั้นก็ไขน็อตเข้าไปครับ เดี๋ยวตอนหน้าก็จะทำการ เอาสายวาล์วน้ำนะครับ เอาสายวาล์วน้ำสายน้ำเข้านะครับ ต่อเข้ากับก๊อกตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ